สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tasanook24 วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องราวที่กำลังเป็นประเด็นในโลกออนไลน์เรื่องของชาล็อต ออสติน ที่ถูกหลอกโอนเงินจำนวนมหาศาลถึง 4 ล้านบาท และยังโดนขู่จนต้องวิดีโอคอลตลอดเวลาเรื่องนี้มีทั้งมุมมองของเหยื่อมุมมองของสังคม และบทเรียนสำคัญที่เราสามารถเรียนรู้ได้ เรื่องเริ่มต้นเมื่อชาล็อตถูกหลอกโอนเงินโดยมิจฉาชีพที่อ้างว่าจะช่วยเธอจากคดีใหญ่ เธอกล่าว ในรายการโหนกระแสว่าเธอไม่รู้ว่ากระบวนการทำงานของเจ้าหน้าที่จริงๆเป็นอย่างไรทำให้เธอตัดสินใจโอนเงินด้วยความกลัวด้านคุณหนุ่มกรรชัยได้แสดงจุดยืนสนับสนุนเหยื่ออย่างชัดเจน โดยชี้ให้เห็นว่าการตำหนิเหยื่อนั้นไม่เหมาะสม ชาล็อตเล่าว่าถูกขู่จนเกิดอาการแพนิคและความเครียดเธอรู้สึกกลัวว่าจะถูกโยงเข้ากับคดีฟอกเงินที่เธอเคยได้ยินข่าวมาก่อน สิ่งนี้สะท้อนถึงอิทธิพลของข่าวสารและข้อมูล